สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุมสุขคนจ้ามื้อนี้ก็เป็นวันแรกของปีนะคะ ที่นีรมนจะไปตกปลานะคะ เป็นวันแรกของปีนี้ค่ะ วันนี้นีรมนจะไปลองสายเบ็ดนะคะ ว่ามันมันมันขาดง่ายหรือว่ายังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เพื่อนๆว่านีรมนจะได้ปลาไหม แล้วก็จะเก็บ สะเดาฝรั่งด้วยจ้ะเพื่อนๆจ้าเดี๋ยวเราไปดูว่ามี ใบสะเดาฝรั่งให้นีรมนเก็บไหมนีรมนจะตกปลาได้ไหมวันนี้เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะ ตามนีรมนมาค่ะ มาจ้ามาจ้า นี่ทดลองดูเนาะเพื่อนๆเนาะว่าสายเบ็ดเราจะผ่อยไหมจะขาดง่ายไหมวันนี้ อาศัยว่าได้มาเดินออกกำลังกายด้วยจ้ะปีนเขาปีน อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อยู่แต่บ้านหลายมันอุดอู้เนาะพี่น้องอยู่แต่บ้านมันอุดอู้ <laughs> มากับพ่อใหญ่ มากับพ่อใหญ่ <laughs> นางไม่ชอบออกกล้องแต่เพื่อนๆทางก็จะชัน ชันนะคะเพื่อนๆชันลงชันลงจ้ะ แถวนี้ก็จะเป็นป่าเห็ดนิรมนนะเพื่อนๆป่าเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งหวานจ้ะ แถวนี้ใช่หมดเลยจ้ะ นิรมนเอาเชื้อมาทิ้งไว้แถวนี้เนาะ ก็พอได้เก็บกินอยู่จ้ะเพื่อนๆจ้ะเสียงจะดังนะเวลานิรมนเดินมันจะโคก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 นะคะเพื่อนๆนิรมนก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ นี่ใช่หมดเลยจ้ะแถวนี้ นิรมนเอาเชื้อมาทิ้งไว้เนาะโอ้ยลื่นลื่นลื่น เอาเชื้อเห็ดมาทิ้งไว้มันก็มีพอได้เก็บจ้ะเพื่อนๆจ้ะแต่ละปี พอได้กินอยู่จ้ะตรงด้านบนนั้นอีกจ้ะเพื่อนจ้ะ นี่นิรมนเอามาทิ้งไว้ตรงนี้ เขาเอาต้นสะเดาสะเดาป่าสะเดาฝรั่งของนิรมนออกหมดเลยเพื่อนๆเขาตัดทิ้งอ่ะ เขาตัดทิ้งกันหมดเลยจ้ะ แทบไม่มีเลยไม่มีให้เก็บเลย ก็ไม่เป็นไรเนาะอาศัยว่าเราได้เดินออกกำลังกายกันเนาะเพื่อนๆเนาะ มาสูดบรรยากาศธรรมชาติด้านนอก เขาตัดทิ้งหมดเลยแต่ก่อนนี่เต็มมดพี่น้องนะมือก็จะตัดทิ้งมด นี่นะมือตัดทิ้งมดเลยจ้ะ แทบบ่มีเลยปีนี้บ่มีให้เก็บเลย บางที่ก็ เยอะนะแต่นีรมนมันไกลนีรมนเลยไม่ไปเพื่อนๆนี่บรรยากาศเป็นยังไงคะที่ตกปลานีรมนใกล้ถึงแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้าใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วเก็บวิวบรรยากาศงามๆให้ดูจ้ะ มาให้ดูให้ชมกันเนาะ นี่เพื่อนๆต้นสะเดาฝรั่ง กำลังแตกจ้ะเขาตัดกิ่งตัดก้านมันออก ไม่ได้เก็บเลยนู่น อุ้ยเสียดายมากเลย ได้ยินเสียงน้ำตกกับนีรมนนะเพื่อนๆได้ยินบ่ บรรยากาศธรรมชาติล้วนๆจ้ะ วิวทิวทัศน์สวยงามไปจ้ะ นี่นิรมนจะเข้าไปตรงป่าระเมาะตรงนี้นะคะด้านนู้นก็ลงได้เนี่ยเขาจะเอาแคมปิ้งวองมาจอดนอนด้านนู้นก็ลงไปได้นะคะวิวทิวทัศน์จะสวยมากเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะไปเราไปตรงนี้กันไปตรงป่าระเมาะ ก่อนตกปลานิรมนขอเติมพลังก่อนจ้ะเพื่อนๆนิรมนยังไม่ได้กินข้าวเช้าจ้ะ เอากล้วยมาพี่น้องมากินน้ำกันด้วยจ้ะ เอากล้วยมาจ้า เว้ย ฉีกทิ้งเลย ลูกมันเละ เครื่องลงทะเลเลยจ้ะ เติมพลังด้วยกันนะคะเพื่อนๆกล้วยหอม จ้ะเพื่อนๆจ้ะตอนนี้นีรมนก็จะเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะเพื่อนๆนี่นีรมนจะทดลองนี่เป็นอุปกรณ์เบ็ดของนีรมนปีที่แล้วนะคะ ไอตัวนี้จะเป็น เหยื่อที่ หลอกล่อปลาซาบะอย่างดีเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะเม็ดแดงๆเล็บมือก็เละเลย มันถลอกปอกเปิกบลักโตปลานี่ละมุนก็ได้เพื่อนๆเลยเหยื่อเหยื่อปีที่แล้ว ทีนี้ละมุนจะลองอุปกรณ์ก่อนนะ จักเบ็ดเป็นตัวใดเป็นตัวใดพี่น้องไปพันกันหมดเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อนี่ละมุนเบิ่งเบ็ดก่อน สายเบ็ดนี่ละมุนก็พันกันหมดเลยพี่น้องเลย นี่ ละมุนจะดูก่อน เตรียมเตรียมอุปกรณ์ก่อนพี่น้อง จะลองทดลองดูสายเบ็ดว่ามันผ่อยไหมถ้ามันผ่อยแล้วนี่จะนี่ละมุนจะเปลี่ยนสายเบ็ดใหม่จ้ะเพื่อนๆจ้า เพราะมันเก่าแล้วเอ็นมันเก่ามันโดนน้ำเยอะปีที่แล้วเนาะนี่ละมุนตกปลาเยอะ มันดึงแล้วมันเอ็นมันผ่อยแต่เพื่อนๆ เอ็นมันผ่อย แป๊บนึงนะนี่มนต่อสายพันเบ็ดก่อน นี่ เสร็จแล้วใส่เหยื่อเสร็จแล้วแต่นี่ละมุนจะชอบเหยื่อหนักๆนะคะประมาณนี้นะคะ ไซส์นี้แต่ไซส์นี้เดี๋ยวนี้ละมุนจะไปทดลองก่อนเพื่อนๆทดลองดูก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย ไปจ้าเดี๋ยวเราไปทดลองกันจ้ะเพื่อนๆทดลองกัน ตรงนี้จะเป็น ที่ประจำของนีละมุนนะคะเพื่อนๆนี้เราจะมาไว้ใกล้ๆหน่อย มันลื่น มาเจอมาตกปลากันดูพี่น้องเด้อ วันนี้เราจะได้ปลาไหมเรามาดูกันดูกันเพื่อนๆ ดูกันเพื่อนๆ ทดลองเบ็ดจ้ะเพื่อนๆทดลองเบ็ด เงียบมากเลยเพื่อนๆเงียบเงียบ แต่มีปลานะแต่มันไม่กินเบ็ดจ้ะเพื่อนๆจ๋าปลาตัวเบ้อเร่อเลย ว่ายไปว่ายมาอยู่มันไม่กินเบ็ด เราก็จะเปลี่ยนที่ตกกันนะคะเพื่อนๆมีปลาตัวเบ้อเร่อเลยจ้ะปลาโทสแต่มันไม่กินเบ็ดจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ไม่กินเบ็ดเพราะปลายังไม่ซุกไม่ซุ่มเนาะ มันยังบ่เข้า โอ๊ย ออกมาปุ๊บน้ำมูกไหลเลยพี่น้องเลย ป่ะเดี๋ยวนี้เรามันพาไปดูตรงนี้นะคะ ตรงน้ำวนออกมาจากถ้ำนะคะ เขาลูกนี้นะเพื่อนๆ ใต้เขาลูกนี้ข้างในนะคะ นี่ละมนจะเข้าไปทำงานทุกวันจันทร์จะใต้เขาลูกนี้จ้ะเพื่อนๆจ้ะ ตรงนู้นจะเป็นน้ำวน วนออกมาจากถ้ำนะคะ เห็นไหมคะน้ำวนเนี่ยนี่ละมนพาลงไปดูใกล้ๆนะคะเพื่อนๆจ้ะเป็นที่จอดเรือเก่าแก่ของเขานะเพื่อนๆสวยปะ งามปะ ตรงนู้นก็ใช่นะเพื่อนๆตรงนู้นก็ใช่นะคะ สวยงามไหมคะบรรยากาศรอบๆจ้ะ อันนี้เป็น ที่จอดเรือเก่าแก่เขา สามีนี่ละมนไม่อยากออกกล้อง <laughs> เฮ้ย สวยไหมคะบรรยากาศสวยไหมเอ่ย ตกปลาไม่ได้แล้วก็ชิวๆกับวิวทิวทัศน์เนาะเพื่อนๆเนาะเอาดื่มด่ำกับบรรยากาศเนาะ ไม่ได้ปลาก็ไม่เป็นไร มันไม่ตอบเลยอ่ะเงียบมาก ได้ปลานะเพื่อน ปลาได้ปลา เห็นไหมคะเห็นเห็นคุณไหมตัวไม่ใหญ่หรอกค่ะ อย่าหลุดนะคะอย่าหลุดนะคะ อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ <laughs> ได้ปลาแล้วได้ปลาแล้วเย่เย่ ปลาไซไซอะไร ไซอะไรลี ได้ได้ปลาแล้วเพื่อนลีอะไรไซ
Sei.
ได้ปลาไซเพื่อนจ๋าได้ปลาไซหุ้ยข้าดูทาบีเด้อ ปลาตัวแรกแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆตัวแรกแล้วจ้ะได้แล้วได้แล้วตัวไม่ใหญ่จ้ะพอดีกินจ้ะ จะไปนึ่งไปนึ่งกินเนาะ มันจะไปนึ่งจ้ะเพื่อน ไปนึ่งจ้า เย่ แถวนี้ปลาใหญ่เยอะจ้ะเพื่อนๆจ๋า ปลาใหญ่จะเยอะ โอเคจ้าเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าจะได้อีกไหม โอเค เด็กรักที่ปิยอน ปลาอะไร ปลาเล็ก มันได้แล้วค่ะ ได้อีกแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้า นี่ละมนได้อีกแล้วจ้ะได้อีกแล้วยี่ตัวที่สองแล้วค่ะตัวที่สองแล้วเหมือนเดิมป่ะปลาไซลี
ไซ
ไซปลาไซอีกแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้ะไซเท่าเดิมจ้ะ ไซเดิมไซเดิมนี่คือตัวที่สองของเราแล้วนะคะ ตัวที่สองของนีรมนแล้วจ้าเพื่อนๆจ้า กาดูทาบีนะ ดึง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 ได้สองตัวแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า ดึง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  เย้ สำเร็จ ตอนนี้ก็เก็บเป็ดแล้วจ้ะเพื่อนจ๋าฝนตกแล้วจ้ะ เก็บเป็ดแล้ว ฝนตกเห็นไหมฝนตกมาแล้วจ้ะทางนู้นนะจ้ะเพื่อนๆจ๋า ฝนตกจ้านี่ละมนเก็บเบ็ดแล้วจ้า เก็บเป็ดแล้วเก็บเป็ดแล้ว เก็บเป็ดแล้วจ้า ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวนะ แล้ว ไปรับปลากันจ้ะเพื่อนๆจ๋าไปครัวปลากันจ้ะไปไปเอาขี้มันออกไปกันจ้ะ เก็บเบ็ดเรียบร้อยแล้ว เราไปเอาขี้ปลาเอาไส้ปลาออกกันจ้ะ พี่โมซิเป็นไร เอาขี้ปลาออกกันจ้ะเพื่อนๆนะ คั่วปลาก็เด้อ สุดจับ คั่วปลาก่อนได้ปลาเมือกินแรงแล้วจ้า ได้ปลาเมือกินแรงแล้ว มีการน้อยๆเองได้เลยนะพี่น้องเลย เอาแต่บกคม ได้ปลาเมือกินแรงแล้วจ้า <laughs> มาเด้อมาเด้อ ช่วยพ่อปลาได้เด้อนี่ มีดกับบคมพี่น้องเอ้ย กลับบ้านกลับบ้านพี่น้องกลับบ้านแล้วจ้ารักรออยู่ กลับบ้านเรา รักรออยู่ ลาแล้วลาแล้วเพื่อนๆจ้า จะกลับบ้านแล้วจ้า นี่ละมนก็ขอฝากคลิปตกปลาชมวิวทิวทัศน์บรรยากาศน้ำตกไว้เท่านี้ก่อนเด้อจ้าเพื่อนๆจ้าขอขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามารับชม นี่ละมนก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้นี่ละมนโบสรุ Channel เด้อจ้าเพื่อนๆจ้าเพราะว่านี่ละมนจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะจ้าเพื่อนๆจ้าหมู่เก่าหมู่ใหม่ก็เขียนคอมเมนต์เอาไว้เลยเด้อจ้าเพื่อนๆจ้าคนใดที่นี่ละมนตกหล่นกลับมาใหม่เด้อจ้านี่ละมนก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าเพื่อนๆจ้ามาใหม่จ้าขอขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะมัวมัวมัว Love you love you love you บ๊ายบาย จ้ะข้างในจะเป็นถ้ำนะคะ ตรงนี้จะมีเรือจอดข้างในนะคะเพื่อนๆ เป็นถ้ำที่นิรมนเข้าไปทำงานในเขาลูกนี้เลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ สุดซอยเลยจ้ะ สุดเขาลูกนี้เลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ตรงนี้จะเป็นเรือจอดนะคะ ตรงนี้ ด้านใน จะเป็นถนนข้างในจ้ะข้างในถ้ำเนาะ โอเคเพื่อนๆ